สวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีนะครับผม คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาชมธรรมชาตินะครับมาชมธรรมชาติ นะครับมาชมธรรมชาติชม ความงามนะครับ ไปชมความงามของธรรมชาติกันนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ มันอาจจะไม่แสงมันอาจจะไม่ สว่างมากนะครับวันนี้เพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกตอนเช้านะครับเพิ่งฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ ฝนเพิ่งหยุดไปเองนะครับ เราจะมาดูว่า ตรงนี้ ที่จะ เริ่มพาพี่น้องไปชมนี่มีอะไรมั่งนะครับ อันนี้เป็นแผนที่ของของเมืองนะครับเป็นแผนที่ของเมือง นะครับว่า อยู่แถวนี้นะครับอยู่แถว เมืองนี้นะครับจังหวัดนี้มีสถานที่ที่ไหนมั่งนะครับมีสถานที่ที่ไหนมั่งที่ เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นที่ท่องเที่ยว ก็ จะ อยู่กระจายกันไปนะครับอยู่กระจายกันไปเดี๋ยวผมก็จะพยายามไป พาพี่น้องไปไปนำคลิปมาให้พี่น้องได้ชมทุกที่นะครับไม่งั้นก็จะไปไลฟ์สด ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ จะได้ เห็นกัน หลายๆที่เนาะ จะได้พาพี่น้องไปเที่ยวชมนะครับผม นี่นะครับเป็น สถานที่ต่างๆก็ มีบางที่ที่ อาจจะ ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับมีบางที่แต่บางท่านก็ยังอาจจะไม่ได้ชมนะครับ วันนี้ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่จะพาพี่น้องมาชมนะครับ มาชมความงามของธรรมชาตินะครับ นะครับช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับเป็นหน้าร้อนเนาะเป็นหน้าร้อนก็ อาจจะไปไหนต่อไหนสะดวกหน่อยนะครับขึ้นรถเมล์ไปนะครับขึ้นรถเมล์ เดินทาง ได้สะดวกนะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับเริ่มจากจุดตรงนี้นะครับลงมาถึงจุดตรงนี้ก็ที่พี่น้องเห็นอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ จะเป็นต้น เกาลัดนะครับเป็นเกาลัดนะครับพี่น้องเกาลัดที่นี่เยอะมากนะครับ ที่นั่นนะครับที่ดอกขาวๆนั่นนะครับนั่นแหละฮะมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับดอกเกาลัดนี่มีอยู่ทั่วไปนะ ก็ให้เห็นบริเวณรอบๆนะครับรอบๆข้างๆนี่ก็จะเป็นภูเขานะครับจะเป็นภูเขาแต่ภูเขาที่นี่ไม่ใช่ลูกที่จะใหญ่โตมากนะครับนี่นะฮะที่มองเห็นอยู่เห็นไหมฮะนั่นแหละตรงนั้นแหละเป็นต้นเกาลัดนะครับ นะครับแล้วก็ผู้คนก็ มากัน ค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเยอะเป็น ช่วงวันหยุดด้วยนะครับเป็นวันหยุดพี่น้อง ก็จะมาชมบรรยากาศไปแต่ภาพมันอาจจะไม่ไม่แจ่มมากนะครับ ภาพมันอาจจะไม่แจ่มมากเนาะ ภาพอาจจะไม่แจ่มมากก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับฝนตก เราจะไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันใครที่ชอบบรรยากาศ อากาศสบายๆก็ แวะเวียนมาได้นะครับแวะเวียนมาได้นะครับ มาชมได้นะครับมาชมมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ นี่นะครับเป็นต้นเกาลักนะครับเป็นต้นเกาลัก พี่น้องก็ จะได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับฟ้าข้างบนก็ มีเมฆนะครับครึ้มๆนะครับเป็นครึ้มๆเนาะนะครับมีเมฆ ค่อนข้างจะครึ้มนะครับเพราะว่าฝนตกตอนเช้านะครับฝนเพิ่งตกไปตอนเช้านี่เองนะครับ นี่นะครับพี่น้องเราก็จะมาชม น้ำใสๆกันนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับพี่น้องเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นน้ำจืดนะครับอยู่ระหว่าง ภูเขานะครับอยู่ระหว่างภูเขา อยู่ระหว่างภูเขา มีเขาล้อมรอบนะครับแล้วก็ ก็เป็นแค่อ่างนะครับไม่ใช่เป็นเขื่อนนะครับไม่ใช่เป็นเขื่อนใหญ่เนาะเป็นแค่อ่างนะครับ เป็นอ่าง ผู้คนก็มากันเยอะครับมากันเยอะ กัน ถ้าใครชอบที่จะเซลฟี่ก็นี่อีกที่หนึ่งนะครับเป็นจุดที่ ทำให้ ทำไว้เพื่อให้พี่น้องได้มานั่งเซลฟี่กันถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับนะครับ ก็ บรรยากาศก็ อยู่ประมาณนี้นะครับมี จะมี น้ำพุเล็กๆนะครับแล้วก็ข้างบนนั่นนะเป็นรูปปั้นเด็กนะครับกำลัง ยืน เป็นน้ำพุ่งออกมานะครับเป็นคล้ายๆแบบยืนฉี่นะครับนั่นนะครับนะครับ ทำได้สวยงามมากนะครับและนี่ก็เป็น กังหันปั่นน้ำเล็กๆนะครับนะครับมันเรียกว่ากังหันเนาะนะครับปั่นน้ำเล็กๆนะครับเพราะน้ำมันจะเป็นน้ำลงมาจากภูเขานะครับ เราก็จะใช้ปั่นน้ำเล็กๆนะครับชมสวยๆนะครับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน นะครับ แล้วก็ เราก็จะให้พี่น้องดูน้ำพุ อีกที่หนึ่งนี่ตรงนี้นะครับอยู่ในอ่างนะครับน้ำพุตรงนี้ก็จะสูงหน่อยนะครับจะสูงหน่อยเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆก็จะ สวยงามนะครับสวยงามนะครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ เข้ามารับชมให้จบนะครับรับชมให้จบนะพี่น้องนะครับจะได้ เป็นอะไรที่ดีต่อใจนะครับได้ชมบรรยากาศเนาะทำให้จิตใจเรา ไม่หม่นหมองนะครับจะได้ ได้ชม ความงามของธรรมชาตินะครับ ที่พี่น้องเห็นตรงนี้ก็คือ เขาเรียกว่าเรือปั่นนะครับคล้ายๆจักรยานนะครับพี่น้องนะครับคล้ายๆจักรยานนะครับ คล้ายๆจักรยานนะครับ แล้วก็จะ มี พี่น้อง ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับยังเช้าอยู่คนก็อาจจะไม่เยอะนะครับนี่นะครับ ก็ลงมาในน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ปั่น จักรยานนะครับเป็นจักรยานมันจะมีหลายสเต็ปนะครับมีทั้งคนเดียวสองคนสามคนสี่คนก็แล้วแต่นะครับมาเป็นครอบครัวก็ใช้ใหญ่หน่อยนะครับแต่ของผมถ้าอย่างกรณีถ้าคนเดียวก็จะใช้แค่ เก้าอี้เดียวนะครับเก้าอี้เดียวปั่นไปได้นะครับสบายๆนะพี่น้องนะครับปั่นสบายๆนะครับถีบไปนะครับในน้ำนี่แหละ นะครับ ถ้าหลายคนก็จะมีเยอะหน่อยนะครับก็จะมีเยอะหน่อยเด็กๆก็สนุกสนานนะครับแต่ก่อนที่จะลงก็คือ จะต้องมี เขาจะมี จุดนะครับจุดที่ต้องซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วเพื่อที่จะลงมานะครับลงมา ราคาค่าตั๋วผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า หรือที่หลายๆคนนะครับที่หลายๆคนปั่นน่ะ เท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆนะครับแต่ผมรู้แต่ว่าที่ผมใช้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทนะครับสี่ร้อยกว่าบาทใช้เวลา เช่าแค่ ประมาณสามสิบนาทีนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีประมาณนี้นะครับ ถ้านานเกินไปนะครับถ้านานเกินไปทาง ทาง เจ้าของแพเช่านะครับเจ้าของแพเช่าเขาก็จะ ประกาศเรียกนะครับว่าเบอร์นั้นเบอร์นี้ให้กลับมาด้วยนะครับนะครับผมแล้วก็เขาจะมีบอกนะครับก่อนที่จะลงเขาจะบอกว่าให้เราทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับนะครับก็คือเป็นการ safety นะครับพี่น้องก็จะเห็นนะครับที่วางทุ่นอยู่นะครับ พี่น้องก็จะเห็นว่ามันจะมีทุ่นอยู่นะครับทุ่นอยู่ตรงนั้นเราห้ามข้ามไปนะครับเขาไม่ให้เราข้ามนะครับ ที่มองเห็นไกลๆนู้นนะครับที่มองเห็นไกลๆก็คือที่เราจะเป็นไฮไลท์สำหรับวันนี้นะครับเป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานนะครับพี่น้อง สะพานตรงนั้น สะพานตรงนั้นคือ แต่ก่อนนี่ เขายังไม่เปิดนะครับเมื่อช่วงหน้าหนาวที่ผมเคยทำคลิปให้พี่น้องได้ติดตามมานั้นน่ะเขายังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดให้ข้ามนะครับเพราะว่า จะด้วยสถานการณ์ก็คือสถานการณ์วิบวับเรานี่แหละครับมันไม่ เขาไม่ต้องการให้คนจะไปใกล้ชิด กันแล้วก็ไปแออัดกันบนสะพานเกินไปนะครับ เขาก็เลยปิดให้บริการนะครับงดข้ามไปข้ามมานะครับ งดข้ามไปข้ามมา แต่ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะได้พาพี่น้องไปนะครับคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศในท้องน้ำฝั่งโน้นจะเป็นหน้าเขื่อนหน้าไม่ใช่หน้าเขื่อนนะครับเขาเรียกว่า หน้าอ่างซะมากกว่านะครับเป็นประตูระบายน้ำนะครับ ครับพี่น้องเห็นนะครับว่าผู้คนก็น้ำใสมากนะครับน้ำใสมากเลยนะครับ ถ้าหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวจะเป็นน้ำแข็งนะครับจะเป็นน้ำแข็งเลยนะครับน้ำที่นี่จะเป็นน้ำแข็งนะครับ นะครับถ้าหน้าหนาวนะครับ จะเป็นน้ำแข็ง อากาศ เพิ่งจะละลายไปก็ตอนที่เริ่มจะเข้าหน้าร้อนไม่กี่เดือนนี่แหละครับสองเดือนที่แล้วนี่นะครับน้ำแข็งละลายเนาะพี่น้อง น้ำแข็งละลายหมดนะครับพอน้ำแข็งละลายหมดก็จะ น้ำก็จะใสนะครับน้ำก็จะใสนะครับ แล้วก็ ไปเรื่อยครับปั่นไปเรื่อยๆนะครับชมพาพี่น้องชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยนะครับ พาชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยนะครับ ก็จะ เห็น สะพานไกลๆนะครับแต่ว่าสะพานนั้นก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมเนาะ นะครับ ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศตามผืนน้ำท้องน้ำนะครับเขาวนไปเวียนมาอยู่ในอ่างนี่แหละครับเพราะว่า เขาจะมีขีดวงไว้อยู่นะครับว่าห้ามเราไป เลยไปฝั่งโน้นนะครับมันจะมีทุ่นวางไว้นะครับเขาจะบอกเราก่อนแล้วนะครับว่า ห้ามห้ามนะครับก็คือห้ามข้ามไปนะครับ ก็คือมีทุ่นมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ในวง และอีกฟากหนึ่งนะครับอีกฟากหนึ่งก็จะ เป็นเรือพายนะครับมันจะมีเรืออยู่สองอย่างลืมบอกพี่น้องไปนะครับเป็นจักร เรือปั่นนะครับเป็นเรือปั่นมันจะมีอย่างหนึ่งคือเรือปั่นและอีกอย่างหนึ่งคือเรือพายนะครับเรือพาย จะนั่งได้สองคนนะครับจะนั่งได้สองคนนะครับ นะครับเขาจะขีดเส้นไว้นะครับเขาจะห้ามเขาจะห้ามข้ามไปนะครับฝั่งโน้นนะครับที่เห็น ห้ามให้ให้ให้เรือปั่นนี่ข้ามไปนะครับ นะครับมองขึ้นไปบนภูเขาก็จะฝนมันตกนะครับพอมันตกลงมาพี่น้องก็คงจะพอรู้นะครับว่าฝนมันตกลงมาถ้าในป่าในอะไรมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนกับ หมอกนะครับหมอกนะครับเต็มเลยนะครับพี่น้อง นะครับสนุกนะครับมากันเป็นเป็นครอบครัวก็สนุกนะครับคนก็ เยอะนะครับคนก็เยอะ นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับช่วงนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับช่วงนี้เป็นวันหยุดคนก็จะเริ่มทยอยมานะครับช่วงที่ผม มานี่ก็คือเป็นช่วงกำลังช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายโมงบ่ายสองประมาณบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้นะครับคนก็จะเริ่มมา ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวไว้ติดตามคลิปหน้านะครับพี่น้องขอบคุณมากครับ